สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number ช่องเลขมงคล คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกันยายนปี 2563 ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำก่อนนะว่าถ้าท่านใดนะคะที่รู้ลัคนาทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ก็ให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ในบางท่านบางคนที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ไม่ทราบลัคนาก็สามารถที่จะใช้ราศีสิงห์ดูแทนได้เช่นกันในคลิปนี้นะคะ เพียงแต่ในเรื่องของความแม่นยำนะคะ เวลาที่เราดูดวงจากราศีมันจะมีความแม่นยำน้อยกว่าการดูจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนะคะ ยกย้ายราศีนะคะ นั่นก็คือดาวราหูหรือพระราหู ราหูจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายนราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นตัวแทนของ ความลุ่มหลงมัวเมานะคะ พอเวลาราหูเขาย้ายเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนนะคะ ก็จะส่งผล ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในภพนั้นๆนะคะ และการย้ายในรอบนี้ของราหูนะคะ จะย้ายจากลาภะเข้าไปอยู่ในกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ราหูเดิมนะคะ เขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ปัตตนิก็คือ คนรักคู่ครองหุ้นส่วนนะคะ เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในภพกัมมะเรือนกัมมะ ซึ่งหมายถึงหน้าที่การงานการกระทำของชาวลัคนาราศีสิงห์ แน่นอนนะคะ เมื่อราหูเขาเข้ามาอยู่ในภพการงานนะคะ ก็เป็นเวลา1ปีครึ่งนะคะ จาก 10 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานเข้ามา ราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาเรื่องงานเพิ่มเข้ามา ในท่านใดในใครที่ทำงานองค์กรนะคะ งานบริษัทงานประจำนะคะ ถ้าที่ที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้นะคะ ก็สามารถที่จะไปต่อได้ ได้เลื่อนระดับในองค์กรนะคะ ได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่ถ้าบังเอิญว่านะคะ ในช่วงนี้เราไปต่อไม่ได้นะคะ กับบริษัทกับองค์กรของเรานะคะ ก็ถึงเวลานะคะ ที่ต่างคนก็ต้องต่างเดินนะคะ ต้องแยกย้าย ต้องเปลี่ยนแปลงไปหาสิ่งที่เหมาะสมกับเราเข้ามาทำแทน ในท่านใดที่ลงทุนทำธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้ขยายธุรกิจนะคะ ลงทุนเพิ่มเติมทำงานกับคู่ค้าขนาดใหญ่นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ร่วมทำงานใหญ่กับคนหมู่มากนะคะหรืออาจจะมีคนมาชวนเราไปลงทุนทำธุรกิจต่างๆนะคะก็ต้องบอกนะคะว่าราหูย้ายมารอบนี้สำหรับคนสิงห์นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการขยายงานขยายสาขานะคะ แล้วเราทำคนเดียวต่อไปไม่ไหวนะคะมันเยอะก็ต้องหาคนเข้ามาช่วยนะคะหาหุ้นส่วนเข้ามาลงทุนนะคะและด้วยความที่ราหูเดิมเองเขาก็เป็นดาวคนรักคู่ครองหุ้นส่วนนะคะก็จะไปส่งผลส่งอิทธิพลในเรื่องของความรักคู่ครองด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเมื่อราหูย้ายก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอนะคะได้คนรักได้แฟนจากกิจกรรมที่ทำร่วมกันอาจจะเป็นคนในที่ทำงานนะทำงานร่วมกันหรือได้เพื่อนได้คนใกล้ตัวยกระดับขึ้นมาเป็นแฟนมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะคะชาวต่างชาตินะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับคู่ครองทำงานร่วมกับแฟนนะคะช่วยกันทำมาหากินหรือว่าไปขยายอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาในเรื่องของธุรกิจรวมไปถึงนะคะแฟนหรือคนรักของท่านก็จะเป็นคนรักงานนะคะช่วงนี้สนใจงานบ้างานนะคะคนโสดจะเจอคนที่ขยันขันแข็งนะคะคนที่ขยันทำมาหากินเข้ามาและเราเองนะคะก็จะไปหลง คนเก่งคนขยันนะคะดาวเขาจะนำไปในทิศทางนี้ แต่ดาวทุกดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวศุภเคราะห์นะคะเขามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะในมุมดีๆนะคะอย่างที่บอกเอาไว้นะคะราหูย้ายราศีก็คือดีในเรื่องของโอกาสดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานที่จะได้ยกระดับตัวเองขึ้นมานะคะแต่ว่าในมุมร้ายๆนะคะด้วยความที่ราหูเขาเป็นดาวตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมานะคะก็อาจจะกลายเป็นว่าคนลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะถูกหลอกได้เหมือนกันดังนั้นในช่วง1ปีครึ่งจากนี้นะคะถ้ามีใครมาชวนลงทุนชวนร่วมหุ้นต่างๆตัวท่านเองก็จะต้องรอบคอบให้เป็นพิเศษตรวจสอบให้ดีนะคะว่าคนที่เขาเข้ามาชักชวนเนี่ยเขามีเครดิตที่ดีไหมน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะหรือบางทีก็อาจจะมาในรูปแบบของคนรักนะคะเข้ามาตีสนิทนะคะเข้ามาเป็นแฟนกันแล้วก็หลอกให้ลงทุนด้วยกันนะคะพอเขาได้ทรัพย์สมบัติแล้วเขาก็หนีหายไปได้ตรงนี้คนลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะในอีกแง่มุมนะคะที่เวลาราหูเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานก็อาจจะหมายถึงนะคะมีบ้างนะคะในเรื่องของความยุ่งยากในเรื่องของความวุ่นวายมีปัญหานะคะหรือคนรักแฟนของเราเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวมาจัดแจงในเรื่องของงานในกิจกรรมของเราจนมากเกินไป แต่โดยรวมนะคะ อาจารย์มองว่าราหูในเรือนการงานไม่ได้มีส่วนที่แย่ไปทั้งหมดนะ หลายคนเนี่ยเขารวยตอนราหูเข้ามาอยู่ในเรือนการงานก็มีเยอะแยะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานออนไลน์ต่างๆนะคะ เพราะเวลาที่ราหูเขาเข้าภพการงานนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความบ้างานนะ ขยันทำงานเข้ามา จะมีไอเดียมีความคิดแปลกๆใหม่ๆในการที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ ลงมือทำธุรกิจ เรียกได้ว่านะคะ เมื่อราหูย้ายเข้าไปอยู่ในภพการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานจะสร้างเงินนะคะ แล้วเงินจะสร้างโอกาสให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ เมื่อมุ่งมั่น เมื่อตั้งใจไม่ท้อนะคะ ชีวิตจะก้าวกระโดดนะคะ ตั้งหลักตั้งตัวได้ในช่วง1ปีครึ่งนี้นะคะ หลังจากวันที่ 10 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ในส่วนดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี 2563 ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทั้งในเดือนกันยาต่อเนื่องไปจนถึงตุลานะคะ ต้องบอกว่าดวงชะตาค่อนข้างที่จะส่งเสริมนะคะ ให้มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็เรื่องของเงินทอง ดาวประจำตัวของคนสิงห์นะคะ คือดาวอาทิตย์ก็อยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง อยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ ได้เกษตรไปจนถึงวันที่ 17 กันยายน เรียกว่านะในช่วงต้นเดือนไปจนถึง 17 กันยาก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เอาแต่ใจคิดเร็วทำเร็วนะคะ พอหลังวันที่ 17 กันยานะคะ ดาวประจำตัวเขาจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินนะคะ ช่วงนั้นนะชีวิตจะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินนะคะ โฟกัสในเรื่องของเงินทองรายได้เป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อทรัพย์สินนะคะ หรือต้องการใช้เงินอยู่พอสมควร เรียกว่าจะเป็นช่วงเวลาคิดถึงแต่เงินแต่ทองเป็นหลักนะคะ และด้วยความที่ดาวหลายๆดวงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะส่งผลดีนะคะ ให้อิทธิพลในทางที่ดี ขอให้ตั้งใจนะคะ เพราะว่าถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะ เราโดดเด่นกว่าคนอื่นที่ยืนในจุดเดียวกันนะคะ คนสิงห์มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับการยกย่องชมเชยได้รางวัลตอบแทนนะคะ จากผลการกระทำที่ผ่านมา ส่วนดาวพุธนะคะ ดาวพุธเขาเป็นดาวโชคลาภและการเงินนะคะ ก็โคจรเป็นเกษตรในเรือนการเงินด้วย ก็ถือว่ามีโชคดีทางการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ แต่ที่อาจจะเงียบหน่อยนะคะ ในเดือนนี้น่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน เรื่องของสังคมต่างๆนะคะ เพราะว่าศุกร์เขาโคจรเข้าวินาศ มองในอีกความหมายนะคะ ดาวศุกร์ในวินาศอาจจะหมายถึงมีเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามานะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญในสถานที่ ต่างๆสำหรับอุปสรรคปัญหานะคะเดือนนี้กันยายนนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่ต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือการไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่มีอายุน้อยกว่ามีวุฒิภาวะน้อยกว่านะคะหรืออาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของบุตรบริวารนะคะพระเกศยังโคจรเล็งลัคนาอยู่นะเรียกว่าช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงที่ถูกตาต้องใจใครหลายคนมีโอกาสพบรักจากการทำบุญนะคะหรือมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติในส่วนวันที่อาจจะดวงแย่หน่อยนะคะคนสิงห์ประจำเดือนนี้ก็ต้องมีสติและก็ระมัดระวังตัวนะคะก็จะได้แก่วันที่3 4 5 13 14 26 27 และวันที่30 กันยายนนะคะในด้านการงานนะคะดาวการงานโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะคนสิงห์ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดจากการทำงานนะคะหรือมีความผิดพลาดต่างๆได้นะคะ บางคนอาจจะตกงานด้วยนะคะอาจจะมีบ้างในเรื่องของความวุ่นวายใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับงานเข้ามาให้ต้องสะสางคนอยากย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะช่วงนี้ต้องเน้นสมัครงานที่เป็นบริษัทต่างชาติบริษัทข้ามชาตินะคะแต่ถ้ายังหางานทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าเดือนกันยายนนี้ยังไม่เหมาะนะยากหน่อยแต่หลังวันที่29 กันยาไปแล้วนะคะดาวการงานเขาจะโคจรมาทับตัวถือว่าในช่วงปลายเดือนนะคะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาก็ได้นะคะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามาแต่ในส่วนของคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะด้วยความที่ ดาวพุธเขาเดินอยู่ในเรือนที่ดีนะคะก็ถือว่าไปได้ดีนะคะปากจะพารวยนะคะค้าขายขึ้นมือนะคะมีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในด้านการเงินนะคะเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีรายได้ดีแล้วก็ยังมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีมากมีโอกาสนะคะในเรื่องของโชคที่ไม่คาดฝันเข้ามาด้วยการพูดคุยเจรจานะคะต่างๆเนี่ยเรียกว่าเรียกทั้งทรัพย์เรียกทั้งโชคหลังวันที่19 กันยานะคะดาวการเงินก็ยังย้ายไปได้เกณฑ์ที่ดีกับดาวศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคภาพรวมการเงินของคนสิงห์ก็ต้องบอกว่าการเงินหาได้คล่องมือนะคะแต่ก็ยังมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าศุกร์เขาเป็นวินาศด้วยบางทีนะคะเดือนนี้มีของบางอย่างนะคะที่อาจจะอยากได้มากๆนะคะเลยต้องยอมกัดฟันซื้อไปก่อนทำให้ต้องมาประหยัดในช่วงปลายเดือนแทนนะคะ ในด้านความรักนะคะ 10 กันยานี้นะคะ ราหูจะย้ายแล้ว ดาวความรักย้ายเรือนนะคะ ความรักของคนลัคนาราศีสิงห์ก็จะเปลี่ยนไป คนรักนะคะของท่านก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่หนักขึ้น หรือไม่เขาก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการงานของเราได้มากขึ้นเช่นกัน ส่วนคนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบรักเจอคนถูกใจจากหน้าที่การงานนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะมีฐานะที่ต้อยต่ำกว่า ส่วนการเดินทางไกล เดินทางไปทำบุญเนี่ย ก็เรียกว่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เจอคนถูกใจ เพียงแต่ก็จะเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นนะคะในด้านสุขภาพนะคะ คนลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังเรื่องของโรคเก่าๆจะกลับมากำเริบอีกครั้ง การบาดเจ็บนะคะ ช่วงบริเวณหัวเข่าเท้าและมือนะคะ รวมไปถึงนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์นะ กดติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ